Tehdään kraavilohta tässä.
โย พ่อบ้านจะทำปลาเกลือนะคะ ทำปลาเกลือให้ทาน วิธีทำปลาเกลือนะคะ ง่ายๆ ค่ะ ปลาดิบน่าชอบ เราจะกินเล่นๆ ก็ได้ แล้วก็ยำก็ได้นะคะ Vähän isompi. Joo. Tekee kaunis.
Jos on tuota
Joo, sitten vähän
hyvin paksu, jos on paksu, niin sitten ei.
Sitten suola. Ja
sitä maukkaampi se on, mitä aikaisempi.
Aroi. Sitten suola.
Pannaan suola.
Ei liian paljon. ใส่เกลือด้วยนะคะ น่าชอบ ใส่หอมด้วย อันนี้คือการทำปลาแซลมอนโรยเกลือนะคะ เขาเรียกปลาเกลือ อร่อยมากค่ะ
Sitten kun se huomisaamuun asti on,
Sitten aroi.
Sitten kun se imeytyy nuo.
ทำอย่างนี้ไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งนะคะ แล้วเอาออกมาทานแซ่บทะลุจอเลยค่ะ
Vaan tuota oli sitä sitten, vaan se ei oo sitä.
กลับมาบ้านพ่อบ้านเอาใจขนาด ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อันนี้คือปลาเกลือนะคะ แซลมอนค่ะ ขอบคุณนะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย